มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองห้าหกสี่ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นายธนกฤต ปิยะสิรินันท์ ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะกรรมการเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองห้าหกสี่ ณ บริเวณศาลเจ้าหลวงปู่ไต้ฮงกง มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ โดยมีพลเอกบุญเกิดวาดวารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นายอเนกพงศ์คูณทรัพย์สินว่าที่ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ พร้อมด้วยที่ปรึกษารองประธานมูลนิธิคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมต่างๆ และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตลอดจนผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทห้างร้าน และพ่อค้าประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ต่างเดินทางมาร่วมกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์หลวงปู่ไต้ฮงกง เทพเจ้าผู้อนุเคราะห์สัตว์โลกและเทพเจ้าไทฮือโจซือแห่งโชคลาภ โดยบรรยากาศภายในงานมีการตั้งโต๊ะลงชื่อทำบุญพระเก่ง คือการจดชื่อให้พระอนัมนิกายสวดชัยมงคลคาถาขอพรและแก้ชงพร้อมแจกส้มซึ่งเป็นผลไม้มงคลที่มีความสำคัญและมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเทศกาลตรุษจีนในการไหว้เทพเจ้าส้มในภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าไต้กิกแปลว่าเฮงเฮงรวยรวยส้มยังมีสีเหลืองอลามคล้ายทองดังนั้นมีส้มจึงคล้ายกับมีทองและขนมจันอับจังอับหรือขนมเตเลี้ยวแทนความหมายถึงความหวานที่เพิ่มพูนมีความสุขตลอดไปประกอบด้วยขนมแห้งห้าอย่างคือถั่วตัดงาตัดถั่วเคลือบข้าวพองซึ่งเป็นธัญพืชซึ่งความหมายถึงการเจริญงอกงามนำกลับไปรับประทานเป็นมงคลแห่งชีวิตให้กับทุกท่านที่นำมาทำบุญกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ไต้ฮงกงเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ทุกปีทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการยังมีการจัดเตรียมซุ้มอาหารคาวหวานและน้ำดื่มไว้คอยต้อนรับสาธุชนทุกท่านอีกด้วย
ซิงเจียอยู่อีซิงที่เจียงคัง หะแกเพงอังบวงเสือหะเสือ หนี่นี่อู่อื้อ เป่าเป่าเกาเซง ในฐานะผมเป็นประธานคนใหม่ ก็ขออวยพรตรุษจีนปีนี้ให้ทุกท่านและก็ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ไทยฮ่องกงมีแต่ความสุขความเจริญ ปีนี้เป็นปีที่ เราผ่านพ้นวิกฤตของ โควิด สิบเก้า ขอทุกท่านมีแต่ความปลอดภัยนะไปที่ไหนขอรอดปลอดภัย แล้วก็ไม่เกิดปัญหาเกี่ยวกับด้านโควิด ขอให้ผ่านพ้นไปทั้งปี ขอทุกท่านเจริญรุ่งเรืองครับท่าน
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน